คืนนี้คนที่คุณคิดถึงเขาคิดถึงคุณไหม เป็นพลังงานโดยรวมนะ เรามาถามพลังงานไพ่กันนะว่า คนที่คุณคิดถึง เวลานี้เขาคิดถึงคุณไหม คืนนี้ คนที่คุณคิดถึงเขาคิดถึงคุณไหม เป็นดวงโดยรวมเป็นดวงรันดอมนะ เป็นคลิปสั้นนะ คืนนี้เขาคิดถึงคุณบ้างไหม เป็นพลังงานโดยรวมนะ เป็นคลิปสั้นนะ ขอสามใบนะ คนที่คุณคิดถึงเวลานี้เขาคิดถึงคุณไหม เป็นคลิปสั้นนะ คนทางไกล The Chariot คนทางไกลนะคนนี้ Wheel of Fortune คนที่คุณคิดถึงเขาคิดถึงคุณนะ เขาส่องคุณเหมือนกันนะ คนคนนี้เขาจะมีการเดินทางด้วยนะ คนคนนี้เขาคิดถึงคุณเหมือนกันนะ คนนี้การงานการเงินเขามั่นคงนะ โชคชะตานำพาคุณสองคนมาเจอกันนะ Wheel of Fortune คุณสองคนต้องมีวาสนาเจอกันทุกสิ่งทุกอย่าง คุณมีค่าสำหรับเขามากๆนะ เขาคิดถึงคุณมากนะ คืนนี้คุณคิดถึงเขา เขาคิดถึงคุณเหมือนกัน เขาส่องคุณด้วยนะ คนคนนี้ เขาส่องคุณมากๆนะ คนคนนี้ เขาเห็นคุณเป็นคนมีค่าสำหรับเขามากๆนะ บางครั้งบางเวลานะ โชคชะตาของคุณสองคนได้เจอกัน ได้รักกัน คุณสองคนได้มีความรักต่อกัน เขาคิดถึงคุณนะ คืนนี้